ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีที่เป็นทรงผม 5 ชิ้นนะครับ ก็ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Short Fringe Red นะครับ ก็วิธีการรับก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้ง link ของฟรีทั้ง 5 ชิ้นเนี่ยไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ แล้วก็หรือถ้าเกิดทุกคนเข้า link ไม่ได้ก็ให้หาใน Avatar Shop นะครับ วิธีการรับก็คือให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ ที่เป็นปุ่มคำว่า get และให้กดปุ่มคำว่า get now ที่เป็นปุ่มสีขาวนะครับ ก็ให้กดให้ครบ 5 ชิ้นเลยนะ ผมทิ้ง link ไว้ใต้คลิป 5 ชิ้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็วิธีการรับของฟรีทั้ง 5 ชิ้นก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ